สังคมของโรงงานเหมือนเหมือนกับครอบครัวเวลาเราแสดงความคิดเห็นเนี่ยสิ่งที่เราแสดงไปมันเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนมันไม่ใช่แค่พูดอะไรออกไปแต่มันพูดอะไรออกไปแล้วได้อะไรมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ทุกอย่างมันจะราบรื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอุปสรรคจะแก้ไขปัญหาเราต้องมีการวิเคราะห์ปัญหาก่อนและทำความเข้าใจเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาอย่าเอาประสบการณ์เก่าๆมาตัดสินปัญหาใหม่ๆ แล้วหลังจากนั้นเราลงมือทำหลังจากนั้นเราปฏิบัติร่วมกันเป็นทีมผมว่ายังไงก็ทำงานร่วมกันเราก็สามารถสื่อสารกันได้อย่างสมบูรณ์วันแรกที่เรามีประสบการณ์มันทำให้เราได้เปรียบคนอื่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการคุยกัน Club กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งใน EP นี้คุณต๊อดได้มานั่งพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวโรงงานที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ยังอัดแน่นไปด้วยแง่คิดในการทำงานที่นำไปต่อยอดได้เพียบเลยแหละครับ ทั้งเรื่องของการก้าวข้ามอุปสรรคและความกลัว การต้องทำงานกันในองค์กรที่มีระยะห่างระหว่างวัย การนำเอาประสบการณ์ชีวิตที่ได้เรียนรู้นอกองค์กรมาปรับใช้ในการทำงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวมถึงยังมี Exclusive เกี่ยวกับความชอบส่วนตัวของคุณต๊อดในเรื่องของการแข่งรถมาฝากกันด้วย เนื้อหาในวันนี้จะสนุกและได้สาระขนาดไหน เราไปรับชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
ถามก่อน ไหนๆอยู่บุคคลละว่าเราจะมีโครงการอะไรที่ดูแลสุขภาพพนักงานอะไรเงี้ย
ได้นะคุณตอดมี
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คิดไว้ก่อนอ่าใช่ใช่
คือกว่าจะมาถึงชัยชนะครับเป็นแชมป์เนี่ยครับก็ต้องผ่านอะไรอุปสรรคอะไรมามากเหมือนผมอยากจะเปรียบเทียบเหมือนการทำงานนะครับเจออุปสรรคที่ใหญ่ปัญหาที่ใหญ่เนี่ยครับแล้วมีวิธีการจัดการแล้วทำยังไงบ้างครับเพื่อเป็นแนวทางให้พวกผม
เราต้องมองว่าอุปสรรคเป็นเรื่องปกติก่อน มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ทุกอย่างมันจะราบรื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอุปสรรคจะแก้ไขปัญหาเราต้องมีการวิเคราะห์ปัญหาก่อนถ้าเกิดมันเป็นปัญหาเรื่องการสื่อสารเราก็ต้องมุ่งไปที่ต้นตอของปัญหา ถ้าปัญหามันเป็นในเรื่องของการกำหนดค่าต่างๆเราก็ต้องเซตทีมงานเราก็ต้องคุยกับหัวหน้างานเราต้องมา revise เราต้องนำเสนอและวิธีการแก้คืออะไรและทำความเข้าใจเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา
น้องมองว่าเหมือนด้วยบุญรอดอะน้องมองเป็นทีมนะคะทีมใหญ่ด้วยแหละการจบมาก็ต่างคนต่างแขนงก็จะมีทั้งคนรุ่นเก่าที่เขาอยู่กันมายาวแล้วก็คนรุ่นใหม่ที่แบบไฟแรงเลยแหละน้องมองว่าเหมือนการทำงานแบบนายบอกสั่งสั่งแบบเนี้ยน้องมองขาไหมหรือน้องแย้งเพื่อเป็นการโยมให้มันจบไปอะไรแบบเนี้ย
สังคมของโรงงานเหมือนกับครอบครัวอยู่ในเจเนอเรชันที่ต่างกันเราก็ต้องกลับมามองที่ตัวเราเองด้วยเวลาเราแสดงความคิดเห็นเนี่ยสิ่งที่เราแสดงไปมันเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนมันไม่ใช่แค่พูดอะไรออกไป แต่มันพูดอะไรออกไปแล้วได้อะไรสามารถนำไปทำอะไรได้ต่อ บางอย่างเราสามารถพูดได้ภายในหนึ่งนาทีสองนาที ถ้าเราฝึกฝนในการเรียบเรียงฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนาตัวเราเองแล้วผมคิดว่าเราก็มีโอกาสที่จะได้แสดงความคิดเห็นเสนอสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาการที่ เราทำงานแบบนี้มันนำพาให้เรามาถึงวันนี้ เป็นเรื่องที่ถูกเป็นเรื่องที่ดีหน้าที่ของทีมงานหน้าที่ของพนักงานก็ ทำให้มันเกิดขึ้นจริง
คุณต๊อดคะแล้วด้วยนิสัยคนไทยอะค่ะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วอยากทราบว่าการที่เด็กเจนใหม่ต้องทำงานกับคนรุ่นเก่าหรือว่าอาวุโสกว่าคือเราจะวางตัวยังไงให้เราเป็นคนที่ยังคงมีความอ่อนน้อมถ่อมตนแต่เราไม่ได้อ่อนแอ
ผมก็กำชับแล้วก็มีการพูดคุยกับผู้บริหารระดับสูงเสมอว่าเราจะมาทำงานเหมือนเดิมและ และอยากให้ลูกน้องเปลี่ยนแปลงคงเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงเริ่มจากตัวเราฉะนั้นความอดทนหรือว่าสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยทำให้ชีวิตคนเรามันหมุนเร็วขึ้นเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่เคยรออะไรเลยก็ต้องหาวิธีการทำงานร่วมกันถ้าเกิดเราเข้าใจว่าผู้ใหญ่มีความคิดแบบนี้ เราก็จะต้องค่อยๆอธิบายพยายามที่จะให้ผู้ใหญ่มองปัญหาในมุมมองใหม่ๆก็คืออย่าเอาประสบการณ์เก่าๆมาตัดสินปัญหาใหม่ๆ แล้วหลังจากนั้นเราลงมือทำหลังจากนั้นเราปฏิบัติร่วมกันเป็นทีมผมว่ายังไงก็ทำงานร่วมกัน เราก็สามารถสื่อสารกันได้อย่างสมบูรณ์
คือแต่ละวันเนี่ยเราก็ติดตามคุณต๊อดทางสื่อโซเชียลแล้วก็เห็นกิจกรรมของคุณต๊อดเยอะมากแต่ละวันอยากจะทราบกรอบวิธีการจัดลำดับความสำคัญของคุณต๊อดนะคะ
ครับ อืม
คืออยากจะขอแนวทางตรงนี้ค่ะ
จริงๆวันนี้ผมเกือบไม่มาแล้วนะครับแต่คราวที่แล้วผมมีติดแข่งแบดก็เลยไม่ได้มาทำบุญที่สุราษฎร์เมื่อเมื่อคืนก็ไข้ขึ้นสูงเหมือนกันตื่นเช้ามาก็บอกตัวเองว่ายังไงก็ต้องมานะครับฉะนั้นการระดับความสำคัญเราต้องกลับมามองว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าคราวที่แล้วมาครั้งนี้ผมอาจจะไม่มาถ้ามันมันพลาดอะไรสองครั้งหรือทำให้คนต้องมารอเราสองครั้งผมว่ามันมันมันก็ต้องฝืนตัวเองมาถึงมันจะต้องฝืนก็ต้องฝืนในระดับหนึ่งถ้าผมต้องฝืนทุกอย่างทุกครั้งผมว่าร่างกายผมก็ไม่ไหวเหมือนกันเราควรจะมองการทำงานที่เป็นเดย์ปกติของเราเนี่ยอยู่แค่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรที่เราสามารถตัดออกไปได้อะไรที่เราสามารถควบรวมและทำให้มันเร็วขึ้นได้ผมว่าเราน่าจะได้เวลากลับคืนมาประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีต้องทำงานแบบฉลาด มันก็เหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้วเราสามารถเติมสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตได้แต่สิ่งที่สำคัญเลยเราต้องเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว
จากที่ผมติดตามคุณต๊อดก็มีในเรื่องของสายบุญ สิ่งที่ผมเห็นก็คือคุณต๊อดได้สร้างวัตถุมงคล
หลวงปู่ศิลา
รุ่นยอดเศรษฐีที่วัดหลวงปู่ศิลานะครับ แล้วก็มีการนำเงินจากการสร้างวัตถุมงคลเพื่อไปช่วยประชาชน อยากทราบว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นในการทำสิ่งเหล่านี้ครับ
ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วผมได้สร้างพญาราชสีห์ ก่อนที่จะทำสร้างหลวงปู่ศิลาเนี่ยก็เป็นรูปรอยที่เป็นสิงห์แล้วก็เป็นเหรียญที่เป็นสิงห์สร้างกับหลวงพ่อวราแล้วก็เอาเงินเข้ามูลนิธิพญาภิรมย์ภักดีมูลนิธิปิติภิรมย์ภักดีแล้วก็ไปช่วยในเรื่องของการแพทย์มูลนิธิสัตว์ที่อยู่ในป่าแล้วก็เป็นสัตว์ใหญ่นะครับก็เราไม่ได้มุ่งหาผลกำไรจากการสร้างวัตถุมงคลการสร้างวัตถุมงคลมันเป็นการที่เรานำสิ่งที่เราเชื่อออกมาเป็นวัตถุมงคลพอเรามีเครื่องที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราไว้แล้วเนี่ยเราจะ พยายามหรือตั้งใจที่จะทำดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นสำหรับผมผมมองว่าการที่เรามีวัตถุมงคลเนี่ยไม่จำเป็นต้องราคาสูงหรอกขอให้เป็นวัตถุมงคลที่เราสามารถยึดเหนี่ยวจิตใจส่วนเงินที่ได้มาผมว่ามันก็นำไปช่วยเหลือสนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่สังคมมีก็เป็นสิ่งที่พวกเราพุทธศาสนิกชนควรจะทำอยู่แล้ว
ผมทราบมาว่าหนึ่งในกิจกรรมที่คุณต๊อดชอบอะครับคือแข่งรถนะฮะแล้วอะไรที่ทำให้คุณต๊อดชอบแข่งรถครับ
แข่งรถจริงๆเป็นกีฬาที่ผมเริ่มแข่งมาตั้งแต่อายุสิบสองก็สามสิบสี่ปีละถือว่าเป็นกีฬาที่เราถนัดมากทุกครั้งที่เราได้ทำอะไรที่เรามีความรู้สึกสนุกกับมันมันมันเหมือนหลั่งสารอะดรีนาลีนสารเอนโดรฟินที่ทำให้เรามีความสุขความตื่นเต้นกีฬาแข่งรถมันเป็นกีฬาที่เราไม่ได้แข่งกับคนอื่นตลอดเวลาแต่เราก็ต้องแข่งกับตัวเราเองในเรื่องของการที่เราเตรียมความพร้อมของร่างกายแต่ละคนก็จะถนัดในสนามที่แตกต่างออกไปสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องพัฒนาสนามที่เราไม่ถนัดให้เรามีเวลาที่ดีขึ้นปีหนึ่งแข่งตั้ง เจ็ดแปด สนามเราก็ไม่ได้มีเวลาซ้อมเยอะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็ต้องหา simulator หรือไอ้แบบทดลอง ที่เป็นเหมือนเกมเพื่อที่จะฝึกซ้อมซึ่งตรงนั้นก็เป็นหนึ่งในการที่เราจะต้องมีวินัยต้องดูด้วยว่าจุดไหนที่เป็นจุดที่เราอ่อนในหนึ่งสนามเนี่ยมันมีสิบหก สิบเจ็ดโค้งก็ต้องพัฒนาทุกโค้งพอวันที่เรามาทำงานเนี่ยผมว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถนำมาพัฒนาใช้กับการทำงานของเราได้
ท้ายสุดแล้วจริงๆ ที พี หนึ่งสอง
ครับ
ย่อมาจากอะไรคะ หรือว่ามาจากอะไรคะที่มา
มาจากต๊อดปิติหนึ่งสองเป็นเบอร์รถแข่งที่คุณพ่อใช้ตั้งแต่ตอนแข่งโกคาร์ทวันแรกที่ผมไปแข่งรถโกคาร์ทวันที่เมื่อตอนอายุสิบสองบอกพ่อว่าขอใช้เบอร์สิบสองแล้วหลังจากนั้นก็ใช้เบอร์สิบสองมาตลอดก็ตอนแข่งรถก่อนที่จะเริ่มแข่งในสนามตอนนั้นก็น่าจะสิบเอ็ดกว่าๆรถโกคาร์ทครั้งแรกคันแรกเลยดีใจมากแต่ว่าได้ไปขับที่สนามที่เชียงรายซึ่งถนนมันก็มีความสกปรกพ่อก็สอนเทคนิคต่างๆก็ขับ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 ไปสักพักหนึ่งขับไปคันเร่งค้าง เบรกก็ไม่อยู่สุดท้ายมันเป็นโค้งแล้วแหละสัญชาตญาณของเราคือถ้าวิ่งเอาหน้าเข้าไปมันต้องเจ็บแน่เลยก็เลยพยายามหักรถมันก็หมุนสุดท้ายท้ายเข้าขับวันแรกรถโกคาร์ทครั้งแรกไม่ถึงยี่สิบนาทีชนซะละระหว่างที่เรานั่งตกใจอยู่ในรถนั่นน่ะพ่อก็เดินมาอ๋อสงสัยมันเป็นเพราะเศษหินเข้าไปอุดในคาร์บูเรเตอร์คาร์บูเรเตอร์มันก็เป็นเหมือนปีกผีเสื้อถ้าเปิดอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้รถวิ่งได้เร็วสุดท้ายพ่อเลยบอกว่าให้เอามืออุดตรงปากคาร์บูเรเตอร์เพื่อไม่ให้อากาศเข้าพอเมื่ออากาศไม่เข้าเนี่ยเครื่องก็จะดับระหว่างที่เขาพูดเสร็จเขาก็เดินไปดูที่รถผมกำลังจะลุกออกจากโกคาร์ทพ่อบอกให้นั่งต่อไปถ้าคันเร่งค้างให้เอามืออุดจำได้นะจำได้ลงไปขับต่อผมแม่งนั่งขับไปน้ำตาไหลไปอะไรของกูเนี่ยไม่ถามเหรอว่ากลัวไม่กลัวแต่สิ่งที่ที่เราสามารถสัมผัสได้คือเมื่อค้างปุ๊บเราอุดทันทีก็ขับต่อไปพอมันพอมันพอมันดับก็เหยียบคันเร่งพอเศษหินมันออกวิ่งวนๆครั้งสองครั้งแต่ว่ามันมันก็คือเราเราได้เรียนรู้แล้วเราได้จำแล้วมันไม่ได้ทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันจะสติแตกอีกรอบก็ยังถามเขาเลยบอกว่าไม่ไม่เป็นห่วงไม่อะไรบ้างเลยเหรอเขาก็ตอบมาสั้นๆว่าถ้าเกิดเขาทำแบบนั้นน่ะตอก็คงไม่ขับต่อแล้วก็คงไม่ได้มี ที พี สิบสอง ในวันนี้แล้วสิ่งหนึ่งที่พอผมโตเข้ามาแล้วแล้วหลังจากเริ่มแข่งไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าการแข่งรถมันมันไม่ใช่เป็นกีฬาแข่งกันด้วย physical อย่างเดียวมันแข่งกันที่ความคิดแข่งทางด้านความแข็งแรงของสมองด้วยก็เป็นกีฬาที่ค่อนข้างที่จะกดดันในในทุกๆมิติวันแรกที่เรามีประสบการณ์มันทำให้เราได้เปรียบคนอื่นแล้วก็จนถึงวันนั้นก็เลยทำให้ผมเป็นคนที่มีสภาพจิตใจแข็งกว่าคนอื่นเวลาแข่งรถเสมอ
วันนี้ก็เราทุกคนก็ต้องขอขอบคุณคุณต๊อดมากนะคะ
ครับผมได้ครับยินดีมากๆเลยครับ
แต่เราก็ไม่ได้มีของขวัญอะไรที่จะมามอบให้คุณต๊อด
อ้าว
อยากจะชนแก้วกับคุณต๊อดอีกสักครั้งนะคะ
โอเคได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของคุยกัน Club ใน EP นี้นะครับ เรียกว่าได้ทั้งข้อคิดและประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เอามาปรับใช้ในการทำงานกันได้เพียบเลย EP หน้าเราไปกันต่อกับพี่ๆน้องๆและเพื่อนๆชาวโรงงานที่จังหวัดนครปฐมบอกเลยว่าห้ามพลาดครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ